สวัสดีค่ะ อี พี ใหม่สดใสกว่าเดิมนะคะ ดร.ปูพาค้นงานวิจัย วันนี้เหรอ พี่จะพาคุณไปในดินแดนของโลกงานวิจัย โอ้ยมันเยอะมากเลยนะ พี่บอกให้แหล่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะ เราจะค้นยังไงให้มันแบบได้ให้มันโดน ไปฟัง ห้า เทคนิคในการสืบค้นงานวิจัยสปาย สปาย สปาย สไตล์พี่ดร.ปูค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง ค้นจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย มีคนถามพี่ปูว่า พี่ปูค้นแหล่งเดียวได้ไหม อย่าค่ะ เวลาเราเข้าห้องสมุดน่ะ เข้าที่เดียวเราก็ได้แง่มุมแค่แง่มุมเดียว การทำงานวิจัยมันจะต้องได้ข้อมูลที่หลากหลาย ฉะนั้นค้นหลายๆแหล่งเพื่อให้มีข้อมูลที่หลากหลาย ยิ่งมีข้อมูลเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ จะทำให้องค์ความรู้ของเราตกผลึก มีเยอะก็ใช้เยอะ สังเคราะห์ได้เยอะ ทำให้ได้ข้อค้นพบที่ต่างจากคนอื่น นี่แหละค่ะ ทำไมต้องหลากหลาย เรามีฐานข้อมูลที่เยอะ เทคนิคที่สองคือ ใช้ keyword ในการนำ keyword หนึ่ง keyword เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเปิดโลกไปสู่ การค้นงานวิจัยที่แตกต่าง เพราะเมื่อได้หนึ่ง keyword เราไปดูอีกในบรรณานุกรม เราจะได้ keyword ที่หลากหลาย เวลาเรามี keyword เนี่ย ถ้าเรามีน้อยเราก็ได้ข้อมูลที่น้อย แต่ถ้าเรามีเยอะอย่างน้อยเนี่ย สี่ถึงห้า คำเนี่ย มันจะทำให้โลกของเราเนี่ยได้งานวิจัยที่เยอะขึ้น เมื่อได้งานวิจัยที่เยอะขึ้น มันจะหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราก็จะมี result เยอะขึ้น เวลามี result เยอะขึ้น ทำให้เราเนี่ยตกผลึกในงาน เพราะมีแล้วอ่ะเราก็ต้องอ่าน เมื่ออ่านเนี่ยจะทำให้เราอ่ะเกิดความรู้ เมื่อเกิดความรู้เราสามารถที่จะสรุปและเขียนงานวิจัยให้ออกมาดี และเจอข้อค้นพบใหม่ๆค่ะ เมื่อเรามีคำค้นหาหรือ keyword แล้ว keyword บาง keyword น่ะ เรามีไม่มากพอ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีแค่นี้เองเหรอ ทำไม ทำไมมันไม่มีอีกเหรอ จริงๆแล้วไม่ใช่ เราลองมองคำที่อยู่ใกล้ๆ อย่างเช่นว่า พี่ปูยกตัวอย่าง เช่นว่าเรามีคำสำคัญว่าการจัดการความรู้ แต่เวลาค้นไปมันก็จะเจอเหมือนเดิม มันก็ไม่เจออะไรใหม่ ลองใช้คำที่ใกล้เคียงกัน เช่น การจัดการองค์ความรู้ นี่คือคนละคำกับการจัดการความรู้นะคะ แล้วพอเราไปดูว่าการจัดการองค์ความรู้เราจะเห็น keyword ใหม่ เมื่อค้น keyword ใหม่เราจะเจออีกหนึ่งคำ เช่น องค์กรแห่งการเรียนรู้ เห็นไหมคะ มีคำที่ใกล้เคียงกัน อีกหนึ่งตัวอย่างที่พี่ปูใช้ประจำอย่างเช่นว่า ความก้าวร้าว ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า aggressive แต่เมื่อเราลองค้นคำที่มีความใกล้เคียงกันไปเปิดใน dictionary คุณจะเจอคำว่าอะไร อยากรู้ใช่ไหม ลองไปเปิดดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีคำคล้ายกันเยอะมากนะคะ ที่สี่ สังเกตดูว่าตั้งแต่เทคนิคที่สอง เทคนิคที่สามนั้นคำของพี่ปูจะเป็นคำที่สั้นกระทัดรัด เราจะไม่ใช้คำที่มีความยาวเป็นหนึ่งหน้ากระดาษหรือหนึ่งบรรทัด หนึ่งบรรทัดนี่ก็คือเยอะแล้วนะคะ มันจะต้องเป็นคำ คำ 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 อย่างเช่นว่าการจัดการความรู้ การเรียนรู้และการพัฒนา องค์กรแห่งการเรียนรู้ มันจะมีอยู่แค่สองคำหรือสามคำอยู่ในนี้เท่านั้น ฉะนั้นจำไว้ว่าเทคนิคนี้ถ้าค้นแล้วโดนคือคำต้องสั้นและกระทัดรัดค่ะ เทคนิคที่ห้าคือหลายคนงง พี่ปูเอาคำพวกนี้มาจากไหน มันคิดขึ้นมาเองเหรอ พี่ปูมโนขึ้นมาเองเหรอ ไม่ใช่ พี่ปูไม่ได้มโน เป็นนักวิจัยไม่ใช่มโนวิจัยนะคะ เราจะต้องคิดคำพวกนี้มาจากตัวแปรที่เราสนใจ ตัวแปรที่เราอยากจะศึกษา ไม่ใช่อยู่ดีๆ โอ้ยมโนขึ้นมา เหมือนพี่ดรปานั่งเรียนอยู่ก็โอ้หัวเราะ <laughs> เมื่อกี้เนี้ยก็เสียงนางอ่ะ นางก็มโนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็แบบ โอ้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ค่ะ การทำงานวิจัยอ่ะ มันจะต้องมีเบสมาจากตัวแปรที่คุณสนใจ แล้วตัวแปรนั้นมาจากไหน ก็มาจากการค้นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องไงคะ อย่าลืมนะคะ อย่ามโนวิจัยเด็ดขาดค่ะ เป็นยังไงคะ ห้า เทคนิคการพาค้นงานวิจัยของพี่ดรโปถ้าถูกใจอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์พี่ในทุกๆช่องทางนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย